สวัสดีค่ะคุณลูกค้าร้านสะพานบุญริมถนนรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้าวันนี้มีลูกค้าสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเจว็ดนะคะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะว่าเจว็ดงานพ่นทองกับงานทองแท้ต่างกันอย่างไรเราหยิบรุ่นขนาด ใหญ่ให้ดูนะคะมันจะมีเล็กกลางใหญ่นะคะคลิปนี้จะถ่ายรุ่นใหญ่นะคะ ความสูงของสินค้าถ้าภาษาตลาดจะเรียกว่าเก้านิ้วแต่วัดจริงอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูอย่างละเอียดทั้งสองรุ่นเลยนะคะราคาก็จะแตกต่างกันนะคะถ้าเป็นรุ่นทองแท้ราคาจะแพงส่วนรุ่นพ่นทองราคาจะถูกกว่าค่ะแต่ว่าดีเทลงานจะไม่เหมือนกันนะคะตามนี้เลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะงานพ่นทองก็จะมี พ่นทองเสร็จแล้วก็วาดตรงตานะคะส่วนงานปิดทองแท้เนี่ยจะปิดไปทั้งองค์เลยนะคะบางคนจะเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นตาทิพย์ค่ะ เนื้องานก็ประมาณนี้นะคะน่าจะใช้บล็อกเดียวกันแต่ว่าต่างกันตรงการลงดีเทลรายละเอียดของงานทองค่ะ ข้างในจะเป็นทองเหลืองแท้นะคะแล้วก็ค่อยมาปิดทองกับพ่นทองตามนี้เลยนะคะ บรรจุใส่กล่องมาอย่างดีไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดส่งพัสดุไปรษณีย์ได้ค่ะไม่มีปัญหาแตกหัก แพคเกจจิ้งเขาออกแบบมาดีค่ะ มี ช่องรูเสียบนะคะสำหรับตรงพระเศียรด้วยนะคะแบบนี้นะคะ ทำให้แน่นหนาไม่ไม่แกว่งในกล่องนะคะโอเคค่ะ ทองเหลืองนะคะข้างล่างจะเป็นแบบ รูกลวงๆแบบนี้นะคะจะไม่ได้ตันนะคะจะเป็นแบบนี้ เหมือนกันทั้งคู่นะคะ ท่านใดสนใจสินค้าสามารถดูราคาทั้งร้านทุกชิ้นที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะสะกดตามนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ส่วนการสั่งซื้อหรือสอบถามทักกันที่ไลน์ร้านสะพานบุญนะคะสะกดตามนี้ แอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ ดูความสูงสินค้าไปแล้วเดี๋ยววัดความกว้างสินค้าให้ดูประมาณนี้นะคะสองนิ้วครึ่งคร่าวๆนะคะ ร้านสะพานบุญขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะคลิปหน้าถ้ามีสินค้ามาใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ